มื้อนี้มณีจะพาทำผัดผักบุ้งกะปิหมูสับค่ะ ผัดผักบุ้งกะปิหมูสับ มีพริก มีกระเทียม มีหอมแดง มีกะปิ มีน้ำตาลกับรสดีนิดนึง หมูสับนะคะ ผักบุ้งของเรา ไปค่ะ ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ผัดหอมแดงก่อนนะคะ หอมแดงหอมแล้วก็ใส่กระเทียม ผัดให้หอมพริกลงไปเลย ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ผัดให้หอม ใส่หมูลงไปเลย หมูสับนะคะ ผัดหมูของเราให้หอมก็ใส่รสดีน้ำตาลลงไปเลยค่ะ ก็จะเติมน้ำลง นะคะ หอมกะปิ ก็จะเติมน้ำมันหอยไปหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็ใส่ผักบุ้งของเราไปเลยค่ะ ผัดไปเลยค่ะ เราใช้ผักบุ้งนานะคะวันนี้ มันนี่จะขอเติมน้ำปลาไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดผักบุ้งนาใส่กะปิหมูสับของเรา ไปเลยค่ะ ไปตักข้าวกับข้าวใส่บาตรกันนะคะ อาหารของเฮาก็จัดเตรียมไว้ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปตักบาตรเอาบุญนำกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ซับสไครบ์ให้มณีนำเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้มณีนำเด้อค่ะ ไปค่ะ ไปตักบาตรกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายโทรศัพท์นี่แพงบ่โยม ครับขายโทรศัพท์
บ่แพงดอก
หาบ่มีกัน มันมานั่งถือเนี่ย
แล้วแต่ อย่างดีอย่างบ่ดี สามร้อยกว่าบาทก็มี
ค่ะ
หาอะไรกันหน้ามันไม่ก็ไม่ยอมเพื่อน
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายิโนจัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง
อนาเท เลสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลัง
อาลัง